ออกห้างป้ายแดงราคาเป็นล้าน พอมาเป็นมือสองราคาโคตรตกนะจะพามาดูรถรุ่นไหนครับที่ว่าเป็นรถเก๋งเวลาออกห้างนี่โคตรแพงแต่พอมาเป็นมือสองราคาเหลืออยู่ประมาณ 30-40% ยังไม่ถึงเลย ประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะราคาเนี้ยโคตรตกเลยแล้วก็โคตรขาดทุนเลยนะมาพามาดูพามาเบิ่งรถรุ่นไหนครับ จะเป็นรุ่นไหนไม่ได้ต้องเป็นรุ่นนี้ Mazda 3 ออกห้างเป็นล้าน ผ่อนเบ็ดเสร็จเป็นล้านนะบางทีก็เท่าไหร่ละ8-9 แสนเนาะ
ครับ
นะเบ็ดเสร็จเป็นล้าน พอมาเป็นมือสองเหลืออยู่คันละ200,000 300,000โอ้กูจะบ้าตายแล้วผ่อนเดือนละ
อืม
6,000 ตลอดสัญญา โอ้ดูดิ เอา เพิ่งมาเลยเนี่ยออกห้างนี่บ่มีเงินนี่บ่ได้มีบุญดากนั่งนะพี่น้องเอ๋ย
อืม
นะเกียร์ออโต้สีแดงด้วย นะมาสด้าทำไมต้องสีแดง
ทำไมต้องสีแดง
ไม่รู้เหมือนกันสีแดงนี่มันขายดีนะ ถ้ามาถามหามาสด้าต้องเอาสีแดงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันฝากถามพี่น้อง FC
อืม
ทำไมต้องเอาสีแดงด้วยก็งงเหมือนกัน
ครับ สีแดงจะขายดีมากเลย
แปลกถ้าเป็นรถเก๋งรุ่นอื่นนี่จะเป็นสีขาวขายดีนะ
ครับใช่
แต่ถ้าเป็นมาสด้าไอ้ขอมาสด้า3สีแดงเนี่ยสีแดงแน่สีแดงเนี่ยไอเสียงก็บ่ฮู้กันว่าเอ้ยเขาทำไมเล่นกันสีแดงเยอะ
ครับ
อันนี้ก็ไม่มีความรู้อยากจะถามพี่น้อง FC เหมือนกัน หรูหราโฉบเฉี่ยว นะออปชั่นจัดเต็ม พอมาเป็นมือสองอาจจะมีรอยแผลสดเดี๋ยวเก็บงานให้ตรงนี้ นะดีแผลสดรักษาได้
อืม
ถ้าแผลเน่านี่ต้องตัดทิ้ง
ตัดทิ้งเนาะ อันนี้แผลสดเพราะว่าไม่มีหนอน
แผลสด ไม่มีหนอง
อืม
ว่าจริงๆมันจะมีหนองไงถ้าหนองขนาดนั้นมันก็ตัดทิ้งแล้วมั้ง ดูห้องเครื่องหน่อยเร็ว ล้อแม็กก็จะเป็น19นะ เครื่องเดิมๆหัวน็อตฝากระโปรงไม่ขยับจ้ะ สวยมากเดี๋ยวเก็บริ้วรอยให้แล้วก็ขัดสีให้รอบคัน ออกรถ0 บาทผ่อน 6,000 ตลอดสัญญาแถมมอเตอร์ไซค์เวฟ110 ไอป้ายแดง1คันซื้อ1คันแถม1คันชอบไม่ชอบ
ชอบครับ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวไอเสมจะได้แจกเรื่อยๆโอเคป่ะ
โอเคครับ
นะเป็นกำลังใจให้ไอเสมฝากกดไลค์กดแชร์นะพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ไอเสมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านแจ๋ว